อ่ะทุกคน ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อประมาณเดือนก่อนใช่ไหมฉันไปเจอกูต้าตัวเนี้ยไถ feed TikTok แล้วก็ไปเจอกูต้าตัวเนี้ยใน TikTok แล้วฉันก็สงสัยว่าเฮ้ยกูต้าอะไรทำไมมัน ราคามันถูกมาก เพราะโดยปกติอะที่ฉันเจอมากูต้านะที่กินกินมาถูกสุดก็คือกระปุกละ290ซึ่งจริงๆกระปุกเนี้ยมันก็ราคา290จริงๆ ตอนคือหมายถึงว่าที่เคยกินมานะถูกสุดก็คือกระปุกละ290 2กระปุก500อ่ะฉันก็ไปเจอว่าเขาจัดโปรโมชั่นเดือนที่แล้วใช่ไหมฉันก็ไปเจอว่าเขาจัดโปรโมชั่นซึ่งมันราคาแบบ ราคาถูกอะมากเลยฉันก็คิดว่าเฮ้ยมันจะกินแล้วได้ผลจริงหรือเปล่าจริงๆวันนี้จะมากินให้ดูว่ากินจริงรอบก่อนอะฉันเห็นมันเป็นโปรโมชั่นฉันก็จัดมาเลย5กระปุกกลัวไม่ได้ผลอ่ะกระปุกแรกฉันกินวันละ2เม็ดนะกินวันละ2เม็ดไม่ใช่2เม็ด4เม็ดเช้า2เย็น2กลัวไม่เห็นผล เพราะว่า มันถูกไงก็เลยเช้า2ก่อนนอน2จัดไปเลยประมาณ 3-4 วันแรกอะรู้สึกได้เลยนะว่าเวลาที่ลูบผิวอะเวลาที่ลูบผิวตัวเองอะมันรู้สึกได้เลยว่า ผิวอะมันนุ่มลื่นขึ้นมันนุ่มลื่นแล้วก็แต่ความขาวยังไม่ได้เห็นเท่าไหร่ใช่ปะแต่ณวันนี้ผ่านมานะมีแต่คนทักว่าผิวดูใสขึ้นจากที่เมื่อก่อนอะเป็นคนผิวแบบว่าขาวเหลืองเหลืองจนบางทีมีคนทักว่าเป็นดีซ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะคือมันเป็นผิว มีเชื้อจีนอะเนาะเป็นผิวไปทางพ่อก็คือไปทางคนจีนเลยอะเป็นผิวแบบเหลืองเลยอะแต่พอกินกูต้าไปใช่ไหม กูต้าตัวเนี้ยผิวมันดูสว่างกระจ่างใสขึ้นมาเยอะเลยและสิ่งที่จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย ฝ้าที่มันไม่ฝ้าพี่นุชที่จริงมันเป็นดำมืดเลยใช่ไหมใช้ครีมมาจนกระทั่งมันเหลือตรงเนี้ยนิดหน่อย ประมาณว่ามันเป็นฝ้าเกี่ยวกับฮอร์โมนอะฝ้าเกี่ยวกับถ้าเป็นฝ้าแดดเนี่ยใช้ครีมเนี่ยยังไงก็หายแต่ฝ้าที่พี่นุชเป็นอ่ะก็คือมันเป็นฝ้าผสมมีทั้งฮอร์โมนแล้วก็ฝ้าแดดเป็นฝ้าผสมกัน2อย่างนะอ่ะพอเราใช้ครีมฝ้าแดดเนี่ยมันหายไปเห็นปะแต่อีตรงที่มันเป็นฝ้าฮอร์โมนเนี่ยลายๆอย่างเงี้ยนะมันจะยังมีอยู่แต่ไม่ได้เข้มอ่ะก็คือเห็นลายๆจางๆแต่เนี่ยพี่นุชสังเกตว่าพี่นุชกินกูต้าตัวนี้มาเดือนกว่าๆแล้วนะ หมดไปประมาณเนี่ยกระปุกที่3เนี่ยใกล้จะหมดแล้วอันนี้กระปุกที่3ใกล้จะหมดแล้วก็คือ เหมือนว่าฝ้าตัวเนี้ยมันจางลงไปแบบแทบจะไม่เห็นแล้วอะเดี๋ยวยังไงอะพี่นุชจะอัปเดตเรื่อยๆจริงๆวันนี้ตั้งใจจะกินให้ดูว่ากินจริงๆว่ากินเองจริงๆก็คือจะกินให้ดูเลยแต่ลืมด้วยความที่เคยตัวไงพอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็กินกูต้าตัวนี้2เม็ดตามเลยก็เลยกินไปซะแล้วอะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ลืมจะมากินให้ดูคืออยากให้เห็นว่ากินเองจริงๆแล้วมันได้ผลจริงๆก็เลยแนะนำตอนนี้มันมีโปรโมชั่นนะถ้าใครที่มี TikTok กดที่ตะกร้า TikTok ตรงนี้เลยพี่นุชจะแปะตะกร้าไว้ที่คลิปนะแต่ถ้าใครไม่มี TikTok แล้วอยากลองกินทักพี่นุชมานะทักพี่นุชมาที่เบอร์เดิมนะพี่ถ้าใน YouTube หรือ Facebook พี่นุชจะใส่เบอร์ไว้ตรงนี้หรือถ้าใครมี Facebook ทักแชทก็ได้นะคะหรือใครเป็นลูกค้าครีมพี่นุชอยู่แล้ว ลองอยากให้ลองเอาไปทานคือมันเหมือนบำรุงทั้งภายในแล้วก็ครีมก็ช่วยด้านนอกมันก็จะได้แบบเห็นผลไวขึ้น จากกูต้าตัวนี้แล้วมันบางคนคิดว่าเฮ้ยถูกแล้วมันจะปลอดภัยไหมปลอดภัยแน่นอนพี่นุชมีคลิปนะว่าเขามีมาตรฐานผลิตในไทยนะคะมีอย.มีอย.มีมอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็คือพูดว่าได้มาตรฐานปลอดภัยจริงๆอะราคาเขา290แต่ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นซึ่งโปรโมชั่นลดแรงมากนะถ้าใครมีตะกร้า TikTok รีบกดก่อนที่มันจะขึ้นราคาแต่ถ้าใครไม่มีตะกร้า TikTok พี่นุชตุนมาเยอะสนใจทักมานะกระปุกแรกก็เห็นผลแล้วว่าผิวมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่จริงๆอะพวกอาหารเสริมอะก็อยากให้กินต่อเนื่องแล้วถ้าราคามันอย่างเงี้ยมันสามารถกินต่อเนื่องได้แน่ๆ โอเควันนี้ไปแล้วฝากไว้แนะนำนะคะคือกินเองแล้วได้ผลจริงโซวิง